คาถาเมตตาครับผมณวนเวียนเวียนและวนและเวียน เวียนซ้ายมหาฉัน สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีอาจารย์ที่รักเคารพทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วครับผม ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ก็เลิกงามยามดีครับผม วันอาทิตย์ที่ 22 เนาะ
22
อาทิตย์ที่ 22 ครับผม
22 ธันวาครับ
ก็นัดกินข้าวป่ากับทีมงานอีกสักครั้งครับผม นานแล้วครับผมไม่ได้เจอกันครับ
ว่าไผ
ก็ <laughs> ธุระครับผม ธุระบ้างอะไรบ้างครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านอาจารย์แรกครับผม ตำบลบ้างโคกอำเภอเมืองครับผม จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
หลังโรงพักอ่ะอาจารย์
<laughs> ก็เตรียม
<laughs> หลังโรงพักอ่ะ
ตัวครับผม อากาศหนาวครับช่วงนี้ครับเพชรบูรณ์ครับผม นกก็ยังพอคึกอยู่ครับผม
เดี๋ยวให้นกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวติดตามบรรยากาศที่หมายครับ
พอแล้วมาให้
แต้มที่สองนะแต้ม
สอง
โอ้โหนี่ครับ หนาวเดือน
เจิมครับเจิมครับ
หนาวเดือน 5ครับผม
1 ชั่วโมงไม่2แต้มไม่ถึงชั่วโมง
พเนียดใหม่ครับผม
ไม่เจิมครับวันนี้
ทำให้เซนแอมครับผม
ครึ่งชั่วโมงครับ2แต้มครับ
ทำให้เสร็จเมื่อวานครับเข้าไปเอาครับผมสั่นดึกๆเลย ก่อนบนลูกแรกครับผม หัดทำใหม่ครับแม่กุมให้อาจารย์หนุ่มทำให้อยู่นั่นแหละ <laughs> ลูกแรกครับ ผลไกลก็เหมือนเขานะครับผม <coughs> หมานก่อนเขานะครับชาลีครับผม ครับแต้มแรกครับ แต้มสองครับผม เจ้าชาลีครับ นี่ครับ วงคันฟาดครับผม ใหญ่ครับ อาจารย์หนุ่มครับผม พเนียดก็ทำเป็นครับผม
วนอะไรมีสาระวนไปวนมา
<laughs> พเนียดก็พอทำได้ครับผมมา
อย่าให้เจอนะ
สวัสดี FC อาจารย์ทุกท่านอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งครับ นี่ก็เป็นแปลง ปอเทืองครับผม ปอเทืองนี่เขาหว่านไว้เป็นปุ๋ยนะครับอาจารย์ทุกท่าน ครับก็มาพักกลางวันกันครับผม ก่อไฟแล้วครับผม3 คนครับวันนี้ครับ อาจารย์แรกครับผม เรียนแอมครับผมแล้วก็ผมครับ สรุปแต้มนะครับผมช่วงก่อนเที่ยงครับแอม2 แต้มครับผม มีผม1 แต้มครับผม ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรตอนติดแล้วครับผมลมมันแรงครับวันนี้ครับผม นกป่าก็ไม่ค่อย จะขึ้นเล่นครับ
ปลาบู
ปลาบู ครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับผม มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูปอเทืองครับผมสวยๆครับ
ดูปากเขื่อน
ปอเทืองครับ แม่ถ้าอยู่ข้างๆถนนใหญ่นี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวแวะถ่ายรูปกันเยอะนะครับผม อันนี้อยู่ในป่าลึกเลยครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆครับจะถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมไปด้วยครับผม กับบรรยากาศ ความสวยความงามของ ธรรมชาติครับในป่าครับผม นี่ก็หมักหมูมาครับเมื่อคืนนี้ครับผมเอามา กินกลางวันกันครับ วันหยุดครับผมวันอาทิตย์
ดำอีกฮะเพื่อน
ทีมงานมิตรภาพครับผมอ.เมืองเพชรบูรณ์ครับ
มาไหนมาดู อกเนี่ยอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยนะหนุ่ม
ไม้ดูแดงแป๊ดเลยนะดำ เป็นอาวุธ
กี่ศพแล้วนะเนี่ย
ดึงออกทั่วลั่นใส่เลย
<laughs> อาวุธประจำกายครับผม เรามาอย่างนี้เราก็ต้องมีไว้ครับ
เผื่อโดนเขาไล่ครับจ้ะ
เพราะว่าคนบ้ามันก็เยอะครับผมใน ไปทั่วครับคนบ้าคน ไม่มีเหตุผลครับผมเอาไว้ป้องกันตัวครับ บางทีก็ปล่อยหมามาไล่ ปล่อยหมามาไล่เราครับผมบางทีครับผม เยอะแยะมากมายครับ หมักนะครับผมไม่รู้จะเค็มพอดีไหมครับ เดี๋ยว ติดตามต่อไปครับ ครับผม เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปดู ต้นปอเทืองงามๆครับผมก่อน ที่อาจารย์แร่จะ ย่างหมูเสร็จครับ นู่นครับผม ไม่ค่อยมีคลิปติดเฉลยแล้วครับลมแรงครับผม ออกมาพักผ่อนกันด้วยครับ สวยงามครับต้นปอเทืองครับผม เขาก็จะ ปลูกไว้ครับผมแล้วก็ถ่ายกบเป็นปุ๋ยครับผม ครับปอเทืองครับ โอ้โหครับผม สักประมาณ 40-50 ไร่ครับผม ครับที่เขาหว่านไว้นะครับ ครับชมธรรมชาติ ไปพร้อมครับผม สาระก็ มีนิดหน่อยครับผม ก็จะมี สิ่งสวยงามครับ ครับสวยจริงๆครับผม ถ้าอยู่ใกล้ถนนใหญ่ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจอดเพียบเลยนะครับเนี่ยครับผม สวยงามจริงๆครับ ครับเอาความสวยความงามของ ดอกไม้ครับผมมาให้รับชมกันครับ ครับประมาณ 40-50 ไร่ครับผม เนี่ยครับ เวลาลมโยกครับผม สวยงามมากครับ นู่นครับผมมีสองกุกขันอยู่นู่นครับผม ครับดูต้นนู้นครับผม เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับถึงจะมาใส่ครับผม เอาครับผม คาถาเมตตาครับผมณวนเวียนเวียนและวนและเวียน เวียนซ้ายมหาฉันเวียน <laughs> มหาขวา คาถาครับผม
จานแมนนะ
ไกลแล้วครับผม
จานแมน
ปลาดิครับ
จานแมน
ครับ
เวียนเวียนไม่ละวนเวียนวน
เวียนและวนวนและเวียนโอ้โหครับผม นี่นะครับผม เชฟอะโอ้
สุกแล้ว หมดแล้วเวียนเวียนแล้ววน
เรื่องเดะ
แซ่บปะเค็มปะ เค็มพอดีปะ
โอ้มีดคมจังเลย
มีดนายพรานเนาะ กินข้าวพร้อมกันครับอาจารย์ทุกท่าน ทานข้าวครับเดี๋ยวไปกันต่อครับผม
ไปไหน
ต่อนกกันเนาะ ก็ลุยต่อครับ
บ่ายจานคอนบ่ายครับจาน
คอนบ่ายคอนบ่าย
บ่ายตอนเย็น
อีกสักแต้มนึงเอาแล้ววันเนี้ย
บ่ายมาเยาะเย้ย
<laughs> นกใหม่มาครับแต่แรกยังไม่มีแต้มเลยเลยนะนกเข้ารวมของแกอยู่
กินเหมือนไม่ได้มาถ่ายอยู่
เอาคำใหญ่ๆคำใหญ่
ตาย
โอ้โหแล้วนะ
ๆนี่อ่ะ
เอาถั่วบ่ กินข้าวบ่
บำบูครับ เนื้อ
ไม่เห็นนกหัวขัน
อันที่สองครับผม โอ้ลมแรงครับ ครับ ร้อยจนได้ครับผม มีคารมครับนกป่าตัวนี้ครับ ครับผมหมานแล้วครับ ครับผมเรียบร้อยครับ นกป่าครับผมตัวนี้ครับมีคารมครับ แต้มที่2ครับของเจ้าเพชรกำแพงครับผม วันอาทิตย์ครับ แต้มที่3ครับผม เพชรกำแพงครับ อาทิตย์ ที่22ครับผม นี่ครับ นกคารมครับป่านี้ครับผม ครับ บรรยากาศครับผม ครับ เรียบร้อยครับผม แต้ม3ครับ คูขย้ำครับ แก่คูครับผมเจ้าเพชรกำแพงครับ แจ๋วครับ ครับ หนักปีกหนาบึกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมแต้ม3ครับ แต้มที่4ครับอาจารย์ทุกท่าน เจ้าเพชรกำแพงครับผม ออกไปเติมน้ำมันมอไซค์ครับใส่ทิ้งไว้ครับผม กลับมากำลังคูกันเลยครับเรียบร้อยครับผม สุดยอดครับผม แต้มที่4ครับเจ้าเพชรกำแพงครับวันอาทิตย์ครับผม ลายครับ ลายสวยอยู่ครับผมเอามาแล้วครับผม แต้มที่4ครับ แครีครับ เซตเอ็มครับผมบวก3 แม่โดดมาไม่ได้รอรีเลยเนาะ หัวเลยอะ ผู้ลายดีว่ะ ลายดีครับโอ้ยแม่เช้าก็สูงทั้งละ
<laughs> เดี๋ยวปลดก็ได้
<laughs> โอ้แหลมแหลมแหลม
อย่างเล็กหรอก ตอนแรกนั่งคุม
อ๋อหมานนะครับผม
ตอนแรกนั่งคุมเป็นชั่วโมงแล้ว
ตัวนั้นนะ
ตัวนี้พร้อมเลย
เห็นไหม <laughs> นกตะเกียนนกใหม่ไม่ขัน เล่นดูตอนเช้าสัก2ไม้เนี่ย ครับผม ชาลีบวก3ครับ
กลับมายัง
ไกลหน่อยครับผมไม่รู้จะถึงหรือเปล่าครับ ไกลมากครับผม พุ่มมะม่วงแห้งๆครับ เรียบร้อยครับผมแต้มที่5ครับ เจ้าเพชรกำแพงครับผม สวยงามครับผม คอนพิฆาตครับ เหมือนอกร่องๆครับผม เรียบร้อยครับผม มาดูครับ แต้มที่5ครับผม เรียบร้อยครับผมแต้มที่5ครับ ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงแล้วครับผม วันอาทิตย์ครับ สายป่าครับผม สายป่าสายโคกครับ
นะสะบัด
สวัสดีครับผม5:30ครับ พอได้สนุกกันครับผม
เครียดใจมันสนุกคือ
<laughs> ไม่มีแต้มครับเนี่ย นกใหม่ครับ
นกไม่ขันน่ะ
เดี๋ยวนกมาฝึกครับผม
ปล่อยทิ้งใช่ไหม
<laughs> อย่า ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
เปิดพเนียดปล่อยทิ้งด้วย
มีกินข้าวป่ากันครับผม อาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งครับผม เอาเจ้าเพชรกำแพงครับผม5 แต้มครับชาลี3 แต้มครับผม เจ้าสไปซ์
ศูนย์ครับศูนย์
ส่วนครับผม
แห้วแห้ว
<laughs> ครับวันนี้ไม่ได้วันหน้าก็ต้องได้ครับ ต่อนกก็อย่างนี้นะครับผม ถ้าเราไม่มาไกลๆอย่างนี้เราก็ไม่เจอนกดีครับ นกคารมนกอะไรครับ
ที่หน้าก็ไม่ได้ครับไม่ได้มาอีกครับอยู่บ้าน
ส่วนมาก <laughs> ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้เลี้ยงครับผมนานๆจะเจอครับเราก็หวังฟุกได้นกดีๆนะครับผมไปเลี้ยงครับผม สำหรับวันนี้ครับผม ขอกราบลา FC ไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์แร่สวัสดีครับเซียนแอมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม